สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนนี้เนี่ยยังเป็นเดือนที่คุณสามารถหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะครับข้อดีอีกอย่างคือเดือนนี้เนี่ยเรื่องของการงานมันจะดูมีความต่อเนื่องนะครับมีโอกาสกับการได้งานระยะยาวได้ดีนะครับแล้วก็เดือนนี้เนี่ยจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องหรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยอสังหาต่างๆเนี่ยเป็นเดือนที่มันจังหวะมันจะมีโชคกับเรื่องนี้และคุณจะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับว่าในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยชาวลัคนากุมจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่านี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลนะครับมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนากุมก็คือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวตัวตนของคุณยังไปอยู่ในเรื่องของคำว่ากระดุมพระเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองแรงต่างคุณก็ยังค่อนข้างโฟกัสกับช่องทางการหาเงินนะครับคือหาง่ายแต่ว่าก็ใช้ได้เยอะเหมือนกันเพราะมันเป็นราหูค้นทรัพย์อยู่นะครับในมุมที่ดีก็คือในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยนะครับการมีดาวอังคารมาร่วมอยู่ด้วยนะครับซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันมันส่งผลให้ ทำอะไรดูมีความคล่องแคล่วรวดเร็วได้ดีอันนี้อยู่ในจุดที่ดีที่ส่งเสริมกับตัวคุณด้วยนะครับส่วนการมีดาวเสาร์ที่ยังมาทับลัคนาคุณอยู่เนี่ยนะครับดาวเสาร์นะครับทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศซึ่งเวลามาทับตัวมันก็จะมีเรื่องของความอึดอัดที่มันยังเกิดขึ้นอยู่มันมีเรื่องของความเร่งด่วนอะไรต่างๆที่ก็มักจะเกิดกับคุณได้อยู่นะครับส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับคำว่าวินาศมันอาจจะหมายถึงสิ่งแปลกๆเหตุการณ์แปลกๆสิ่งเร้นลับก็ได้นะครับซึ่งเวลาดาวมันทับตัวและยิ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับการมีดาวเกตที่สัมพันธ์นะครับก็คือ หนึ่งถึงสิบแปด เนี่ยนะครับดาวเกตยังทับตัวของคุณอยู่ดาวเกตก็จะกระตุ้นนะครับเรื่องของการมีเซนส์เรื่องของการมีลางสังหรณ์และด้วยความที่ดาวเกตกระตุ้นดาวเสาร์ด้วยมันก็จะกระตุ้นกับเหตุการณ์ที่อาจจะสัมผัสกับสิ่งแปลกๆสิ่งเหนือธรรมชาติได้นะครับได้ง่ายสำหรับคุณในเดือนนี้นะครับอีกมุมหนึ่งเวลาดาวเกตสัมพันธ์กับดาวเสาร์เนี่ยนะครับกระตุ้นดาวเสาร์ก็กระตุ้นความอึดถึกทนของคุณนะครับทำอะไรดูอึดถึกดีแต่ในมุมที่อาจจะมุมที่มันอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยก็คือเวลาดาวเกตกระตุ้นดาวเสาร์บางทีมันกระตุ้นกับเรื่องของความหวาดระแวงในเรื่องต่างๆได้มากเหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้ามาดูองค์ประกอบของดาวอื่นๆที่อยู่กันนะครับดาวพฤหัสที่อยู่ในจุดนี้ได้ปฐมเกณฑ์ได้ อุดมเกณฑ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีซึ่งก็ส่งผลให้คุณทำอะไรได้รับความนิยมอยู่แล้วโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่าพันธุก็คือเรื่องของการเรียนการศึกษาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องญาติพี่น้องนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยอสังหาบ้านรถที่ดินเนี่ยนะครับถือว่าคุณจะจัดการเรื่องนี้เนี่ยเวลาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เข้ามาหรือช่องทางการเงินที่ได้กับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งในเดือนนี้มันก็มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ยการที่ดาวศุกร์นะครับที่เขาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเป็นบ้านที่ดาวพฤหัสเรื่องโชคลาภของคุณไปอยู่นั้นก็ส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของความมั่นคงมันก็ดูมีความชัดเจนนะครับครอบครัวญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับมีส่วนกับการร่วมที่จะนำพาให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆกับคุณได้ดีนะครับเพราะว่าดาวศุกร์คำว่าพันธุเนี่ยนะครับเขาก็มีดาวอาทิตย์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิซึ่งหมายถึงคู่ก็ได้หรือหมายถึงการมาร่วมเนี่ยนะครับก็ส่งผลดีกับดาวเรื่องของความสำเร็จดาวพฤหัสที่ดาวที่กับพฤหัสเขาเป็นคู่มิตรกันเนี่ยนะครับมันก็เลยดูเป็นการแบบเออมีการมาร่วมมาอะไรต่างๆแล้วส่งผลดีนะครับหรือแม้แต่จะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะครับที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเรื่องที่ทางอะไรเนี่ยดาวพุธที่มาจากคำว่ามรณะก็สัมพันธ์ดีกับดาวเรื่องเกี่ยวกับอสังหาที่ทางเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันก็ค่อนข้างส่งผลดีก่อต่อการจะจัดการอะไรที่มันเกี่ยวกับทั้งเรื่องอย่างที่บอกกับเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องอสังหาเรื่องครอบครัวเนี่ยมันก็ทำได้ดีอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวพอดาวเริ่มย้ายนะครับวันที่สองดาวอังคารย้ายนะครับพอดาวอังคารย้ายไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไปอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรมีความแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นดาวอังคารเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะนะครับก็อาจจะยังมีเกณฑ์ให้ต้องเดินทางต่อเนื่องนะครับหรือมีเกณฑ์ต้องออกงานต้องเจรจาอะไรติดต่อมากขึ้นซึ่งมันก็จะทำได้ดีเพราะดาวมันแข็งแรงนะครับและดาวอังคารเนี่ยมาจากอะไรอีกความหมายหนึ่งที่เกี่ยวกับคำว่ากรรมะที่เป็นเรื่องของการงานก็ส่งผลดีต่อเรื่องการงานที่มันดูมีความเสถียรต่อเนื่องได้ดีนะครับวันที่สิบดาวพุธก็ย้าย ดาวพุธย้ายมาเนี่ยนะครับ ก็ยังอาจจะไม่ได้ได้อุดมเกณฑ์แต่ดาวเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองเลยได้ตำแหน่งเกษตรดาวยังมีความแข็งแรงดีนะครับก็ส่งผลดีต่อเรื่องลูกหลานบริวารของคุณก็จะดูมีศักยภาพดีขึ้นส่วนตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็จะส่งผลดีต่อการมีเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆที่มันดีแบบ ขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเรื่องของความสดใสอะไรต่างๆของคุณได้ดีนะครับจากเดิมที่ทำอะไรมันดูมีความหวาดระแวงอยู่มันก็จะเพิ่มความสดใสเพิ่มมานะครับในเดือนนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ย้ายสิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุนะครับก็ยังมี เกณฑ์กับการมองนะครับอาจจะไปกระตุ้นกับการอยากไปเรียนอะไรเพิ่มนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือบางทีก็อาจจะ มีเกณฑ์กับการที่เริ่มนึกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาใหม่ๆนะครับและอาจจะต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาของลูกหลานนะครับเพราะว่าถือว่าดาวที่ย้ายไปเนี่ยก็ยังไปส่งผลดีรวมกันอยู่ในคำว่าปุตตะที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของเขาแล้วก็อะไรที่คุณจะต้องไปร่วมด้วยนะครับแต่การที่ดาวอาทิตย์มาอยู่จุดนี้เนี่ยมันก็จะมีมุมเสียอยู่บ้างตรงที่มันเป็นพินทุบาทนะครับมันอาจจะทำให้มีอะไรให้เกิดเรื่องของความแง่งอนกับเรื่องของคู่ขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ได้ส่งผลเสียในมุมไม่ดีนะเพราะดาวเนี่ยมันสัมพันธ์กันดีนะครับและดาวอาทิตย์เองก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีความเป็นพินทุบาทมีอะไรให้ต้องร้อนใจอยู่บ้างนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนหน้านั้นนะครับสิบแปดดาวเกตย้ายก่อนดาวเกตย้ายเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับตัวคุณโดยตรงแต่ดาวเกตยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศยังไปกระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับความเร่งด่วนเรื่องแปลกๆสิ่งแปลกๆซึ่งดาวเสาร์เจ้าของบ้านเนี่ยยังทับตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นถือว่าก็ยังมีส่วนกับการที่พบเจอเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับด้านนั้นอยู่นะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบเจ็ดดาวพุธก็ย้ายนะครับดาวพุธย้ายไปเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริซึ่งอาจจะหมายถึงปัญหาหรืออุปสรรคการติดขัดเพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลให้เรื่องลูกน้องลูกหลานบริวารก็อาจจะมีความดื้อๆบ้างนะครับหรือว่าบางทีมันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นที่คุณจะต้องไปช่วยจัดการนะครับแต่อีกมุมหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับคุณก็คือดาวพุธเนี่ยความหมายหนึ่งเข้ามาจากคำว่ามรณะซึ่งอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณพอไปอยู่ในคำว่าอริมันมีเกณฑ์ต้องไปตรวจไปอะไรต่างๆหรือมันก็มีเกณฑ์ต้องระวังเรื่องของการป่วยก็คือการมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่เกิดขึ้นได้นะครับ คือถ้าจะต้องไปตรวจไปอะไรเนี่ยก็ทำซะเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าหมอแบบ มีความรู้สึกกับการอยากเจาะอยากให้พาอะไรเงี้ยนะครับก็ทำได้เลยนะครับและถ้าจะดีกว่าก็คือทำภายในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเดือนหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปเนี่ยดาวเสาร์เขาจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นเวลาดาววินาศเดินถอยหลังวินาศบางทีถ้ามันไปเกี่ยวกับด้านสุขภาพอาจจะหมายถึงการผ่าตัดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าถ้าทำซะตอนที่ดาวเนี่ยมันเดินปกตินะครับก็ก็อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่บอกเผื่อไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยทั้งดาวเสาร์ที่เดินถอยหลังแล้วก็ปลายเดือนกรกฎาคมดาวพุธเองก็เดินถอยหลังก็อาจจะมีผลหรือมีเอฟเฟกต์กับเรื่องสุขภาพที่มันเกิดมากหน่อยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะต้องระวังการป่วยในช่วงเดือนหน้าด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งยาวๆแหละดาวพฤหัสดาวการเงินของคุณก็ยังไปอยู่ในอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุนะครับก็คือมีแนวโน้มกับการได้เงินได้ทองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหานะครับเรื่องของสายการศึกษาแล้วก็มีเกณฑ์ถ้าจะใช้ก็อาจจะใช้ไปกับเรื่องนั้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสไปอยู่จุดนี้เนี่ยได้ปทุมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์มันเลยส่งผลดีช่องทางการเข้าเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนกับเรื่องนี้นะครับส่วนการที่ตัวคุณเองยังไปอยู่ในเรื่องของการเงินคุณก็ยังค่อนข้างขมักเขม้นโฟกัสกับเรื่องของการหาเงินแหละนะครับซึ่งมันก็มีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้แต่ก็ใช้ง่ายเหมือนกันเพราะมันเป็นราหูค้นทรัพย์อย่างที่บอกไปนะครับการที่ในเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยมีดาวอังคารมาร่วมอยู่ด้วยมันทำให้คุณทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยทำได้รวดเร็วคล่องดีดาวอังคารมาจากเรื่องของคำว่ากรรมะการงานมาจากเรื่องของการเจรจาการขายติดต่อค่อนข้างจะขายอะไรต่างๆได้ดีนะครับ ติดต่อได้เร็วขายได้เร็วแล้วก็งานก็ได้ผลตอบแทนทางการเงินที่ดีด้วยนะครับคราวนี้การที่ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในคำว่าพันธุแล้วในเดือนนี้เนี่ยเขาอยู่ร่วมกับดาวที่ดีมันก็ยิ่งมีความชัดเจนกับช่องทางการเงินที่จะได้มาอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสมมุติว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจแน่นอนครับกลุ่มธุรกิจที่คุณควรจะโฟกัสก็คือ ลูกค้าที่เป็นกลุ่มสายการศึกษาสถาบันการศึกษาลูกค้าที่เป็นกลุ่มอะไรที่มันเกี่ยวกับสายอสังหาบ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างมีโอกาสกับการเป็นช่องทางการเงินได้ดีเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยหนึ่งถึงสิบสี่เจ้าของบ้านเขาเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุเองเนี่ยดาวแข็งแรงมันก็ส่งผลดีกับดาวการเงินที่อยู่ในบ้านเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องอสังหาเรื่องการศึกษาเนี่ยบางทีช่องทางอะไรที่การเงินอาจจะนำพามาจากญาติพี่น้องที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับส่วนการมีดาวอาทิตย์ร่วมอยู่ด้วยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เช่นกันดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปัตตนินะครับคู่เองก็มีส่วนกับการช่วยนำพาเรื่องของการเงินลาภผลอะไรต่างๆให้เกิดกับคุณได้ดีด้วยเช่นกันนะครับหรือบางทีจะมีจังหวะกับการจะมีคนมาชวนร่วมหุ้นทำอะไรต่างๆกับด้านธุรกิจนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำได้ในเดือนนี้แล้วก็ส่งผลดีเพราะเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับหรือแม้แต่การจะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะครับการที่มีดาวพุธมาร่วมอยู่ด้วยวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ยก็สามารถจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกโดยเฉพาะถ้าไปเกี่ยวกับด้านอสังหาอะไรเนี่ยก็ยิ่งดูมีความชัดเจนลงตัวจัดการได้ดีเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวเริ่มย้ายดาวอังคารย้ายนะครับไป อยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงอันนี้ก็ยังส่งผลดีต่อเรื่องการขายการติดต่อการเจรจาการสื่อสารอะไรต่างๆซึ่งดาวแข็งแรงมันจะทำให้คุณสามารถขายเจรจาอะไรได้ชัดเจนต่อเนื่องได้ดีนะครับวันที่สิบดาวพุธย้ายนะครับอาจจะไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงกับดาวการเงินแต่ดาวพุธเนี่ยมาแข็งแรงนะครับได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ย ถ้ามองเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการเงินก็จะหมายถึงเรื่องของการลงทุนซึ่งพอดาวแข็งแรงมันก็มีช่องทางอะไรที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนหรือแม้แต่มองเป็นช่องทางเสริมเนี่ยก็เข้ามาได้ดีมีความต่อเนื่องกับด้านนั้นนะครับใครจะเทรดจะลงทุนอะไรเนี่ยจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ พอวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับและสิบห้าเช้ามืดดาวอาทิตย์ก็ย้ายการย้ายไปของดาวศุกร์เนี่ยนะครับอาจจะไปส่งผลกระตุ้นกับการมองเรื่องการอยากมีบ้านใหม่อยากมีรถใหม่อยากโรงเรียนอะไรเพิ่มนะครับก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับด้านของการเงินโดยตรงแหละแต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีช่องทางกับการอยากใช้เงินอยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับเรื่องของการเงินนะเพราะถือว่าดาวก็ยังมีคุณสมบัติดีแล้วก็ไม่ได้มีดาวอะไรไม่ดีมาสัมพันธ์ในมุมไม่ดีแต่พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วนะครับดาวพุธเนี่ยเขาก็จะย้ายไปอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสายการเทรดการลงทุนเนี่ยนะครับเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะมีเกณฑ์กับการมีปัญหามีเกณฑ์กับการติดขัดนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นตามที่กะเกณฑ์อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องระวังตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ไป มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ย ในช่วง หนึ่งถึงสอง เนี่ยดาวการงานนะครับมาสัมพันธ์อยู่กับดาวตัวคุณซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุกันเพราะฉะนั้นมันก็ยังส่งผลให้คุณเนี่ยจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีดาวการงานไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับ ส่งผลให้งานที่ได้ก็มีเกณฑ์กับการได้ผลตอบแทนที่มันสมเหตุสมผลนะครับอยู่ในมุมที่ดีสำหรับเรื่องการงานอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอวันที่สองก็ต่อเนื่องนะครับดาวการงานย้ายนะครับแต่ดาวเนี่ยย้ายไปอยู่ในบ้านเขาเองได้ตำแหน่งเกษตรแสดงว่าถ้ามันจะมีงานอะไรเข้ามาในช่วงนี้มันก็จะดูมีโอกาสกับการเป็นงานที่มันเป็นระยะยาวถาวรมีความต่อเนื่องกับเรื่องของการงานได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเวลาดาวการงานไปแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองที่เป็นคำว่าสหัชชะเนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นงานที่ต้องไปลุยขายลุยเจรจาลุยติดต่อหรือมีเป็นงานที่มันจะต้องแบบเดินทางเยอะหน่อยในช่วงนี้ซึ่งในมุมที่ดีเลยนะครับมันก็ส่งผลดีทั้งเรื่องการขายการเจรจาที่คุณก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าองค์ประกอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยในเดือนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในมุมที่ดีแบบดีแบบต่อเนื่องถาวรเลยนะครับเพราะว่าองค์ประกอบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนนะครับคู่ค้าคู่สัญญาดาวอาทิตย์เองเนี่ยนะครับในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ ก็ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขมีความโดดเด่นดีนะครับแล้วก็สัมพันธ์ดีกับดาวโชคลาภเป็นคู่มิตรกันช่วยให้เกิด ลาภผลความสำเร็จนำพาเรื่องของเงินทองได้ดีนะครับถึงแม้ดาวย้ายไปเนี่ยนะครับดาวก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับถึงแม้จะเป็นพินทุบาทแต่ได้ราชาโชคก็คือยังได้รับความร่วมมือที่ดีกับคุณแหละนะครับส่วนถ้ามองในเรื่องของดาวเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ดาวศุกร์เนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรก็ถือว่าให้ความร่วมมือดีๆนะครับถึงย้ายไปก็ยังอยู่ในจุดที่ไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับส่วนดาวอังคารที่เป็นคำว่าสหัชชะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานพอดาวแข็งแรงก็อยู่ในจุดที่มีความเสถียรนะครับร่วมมือกันได้ดีนะครับและเรื่องลูกน้องบริวารดาวพุธทำหน้าที่เป็นเรื่องลูกน้องไม่ว่าจะเป็นช่วง หนึ่งถึงเก้า ที่สัมพันธ์ดีกับดาวความสำเร็จของคุณนะครับแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ก็ถือว่ามีคุณสมบัติดีย้ายมาในช่วง สิบถึงยี่สิบเจ็ด อยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงลูกน้องก็มีศักยภาพดีนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีให้ระวังในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ไปที่ดาวพุธไปอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นลูกน้องอาจจะดูมีเกณฑ์อืดอื้ออู้นะครับซึ่งซึ่งไอ้ลักษณะของการอืดอื้อเนี่ยมันก็จะไปชัดในช่วงเดือนกรกฎาแหละนะครับแต่ว่าจุดที่ต้องระวังก็คือบางทีมันอาจจะมีดูดื้อหน่อยดูมีความ ขัดแย้งหรือบางทีอาจจะทำอะไรให้มันเกิดปัญหานะครับซึ่งอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของการงานที่มันเป็นปัญหาด้วยเช่นกันก็ไประวังในเรื่องนั้นและถ้าเป็นส่วนตัวคุณเองเนี่ยการที่ดาวพุธไปอยู่ในคำว่าอริคุณเองก็อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดนะถึงแม้เรื่องของการเจรจาติดต่ออะไรมันอยู่ในจุดที่ทำได้ดีแหละแต่พอดาวคำพูดตกช่องเสียก็ต้องระวังคำพูดคำจาอยู่ด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในเดือนนี้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เลยเนี่ยนะครับดาวความรักไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุก็ถือว่าเรื่องของความรักก็ดูมีความมั่นคงดีนะครับดาวเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่ามีกำลังเด่นดีแสดงว่าคู่ของคุณสำหรับคนมีคู่นะก็จะเป็นคนมีจังหวะนี้เขาก็มีศักยภาพดีจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาหรือเรื่องของครอบครัวของเขาเนี่ยเขาก็ทำได้ดีแหละมีความโดดเด่นกับเรื่องนั้นนะครับส่วนผลที่เกิดกับคุณก็คือการที่เขามาสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตรกันและเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองดาวอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จก็เป็นช่วงที่คู่ของคุณเนี่ยมีส่วนกับการช่วยนำพาเรื่องของช่องทางการเงินอะไรต่างๆได้ดีนะครับมีส่วนกับการช่วยนำพาให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆกับคุณได้ดีนะครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองก็มีเกณฑ์กับการจะได้เงินจากคู่หรือนะครับหรือจะได้ของขวัญอะไรจากคู่ในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ นี้ด้วยนะครับคราวนี้การที่เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับ วันที่สิบดาวพุธย้ายสิบสี่ดาวศุกร์ย้ายและสิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ดาวความรักของคุณไปอยู่จุดนี้ดาวยังมีคุณสมบัติดีนะได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าคู่ก็จะมีเกณฑ์กับการทำให้ดูมีความสดใสกับคุณนะครับคนโสดมันก็จะมีเกณฑ์ที่แบบเรื่องของสิ่งใหม่ๆอะไรเข้ามาให้สดใสสดชื่นเนี่ยแหละครับแต่ว่าคนมีคู่ก็คือรู้สึกสดใสดีแต่มุมหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ไปอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับดาวมันเป็นพินทุบาทมันก็อาจจะทำให้บางทีคุณก็รู้สึกว่าคู่ดูมีความแบบทำอะไรเล่นไปหน่อยอะไรประมาณแบบนี้นะครับติดเล่นทำตัวเป็นเด็กไปหน่อยก็อาจจะมีเรื่องให้ดูรู้สึกแบบ ร้อนใจหรืองอนอะไรแบบนี้บ้างก็ได้นะมันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรที่มันไม่ดีนะเพราะถือว่าดาวมันอยู่ในจุดที่ดีนะครับแต่อีกจุดหนึ่งก็คือจากการที่ดาวพุธที่เป็นดาวคำว่าปุตตะเนี่ยแข็งแรงนะครับและดาวอาทิตย์มาดีในจุดนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดคู่ไหนที่ยัง คาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ยังคาดหวังได้ต่อเนื่องแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอดาวมันเป็นพินทุบาทเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่อีกคนนึงอยากมีแต่อีกคนนึงอาจจะยังไม่ได้อยากมีอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็อาจจะเป็นเรื่องให้มันมีเกณฑ์ร้อนใจกันบ้างเหมือนกันถ้าสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ เนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากนะครับกับเรื่องของความรักเพราะว่าการที่ดาวเนี่ยนะครับไปอยู่ในจุดนี้แข็งแกร่งดีนะครับแถมสัมพันธ์ดีกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวโชคลาภมันเลยทำให้มีโอกาสกับการมีโชคลาภกับการได้พบเจอคนที่มีศักยภาพดีๆนะครับรักดีๆเด่นๆที่เข้ามานะครับเพียงแต่ว่าพอ สิบห้า เช้ามืดไปแล้วเนี่ยดาวย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะนะครับเพียงแต่ว่าพอดาวมันเป็นพินทุบาทนะครับดาวยังได้ราชาโชคมันยังมีเกณฑ์ได้พบเจอมีคนเข้ามาให้สดใสแหละแต่เวลาไปอยู่ในคำว่าปุตตะมันอาจจะหมายถึงอะไรที่มันยังดูมีความคาดหวังเรื่องความถาวรไม่ค่อยได้เพราะมันยังดูมีความเอ่อเป็นอะไรที่มันดูเป็นความชั่วคราวระยะสั้นมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของความสดใสสนุกสนานอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งแรกของเดือนถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนโสด มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวเนี่ยมีคุณสมบัติดียาวๆได้อุดมเกณฑ์ได้ปทุมเกณฑ์แสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะยังเกิดความสำเร็จได้ดีเวลาคุณทำอะไรยังได้รับการตอบรับต่อเรื่องหรือเป้าหมายที่คุณคิดไว้เนี่ยนะครับถ้ามีเกณฑ์คุยหรือเจรจาให้ใครเข้าใจเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์กับการตอบรับกับเป้าหมายนั้นได้ดีนะครับการที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าพันธุมันก็มีผลดีต่อเรื่องของการที่จะมีโอกาสกับการได้เข้ามา กับเรื่องของอสังหาที่อยู่อาศัยรถอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ดินนะครับหรือถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาการเรียนอะไรต่างๆก็จะมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จกับด้านนั้นได้ดียิ่งในเดือนนี้เนี่ยยิ่งมีความชัดเจนอย่างที่บอกครับเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวดีๆนะครับดาวคู่มิตรนะครับดาวที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับมันก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับมันมีโอกาสกับการได้รับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาเองโดยตรงหรือความสำเร็จกับเรื่องการเรียนเด่นชัดนะครับดาวสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นคำว่าปัตตนิอ่ะเพราะฉะนั้นมีโชคกับเรื่องของความรักหรือโชคที่นำพามาจากคู่ของคุณนะครับดาวสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธจนถึงวันที่เก้าซึ่งมีโอกาสกับเรื่องของการเอ่อเรื่องของบุตรนะครับที่ยังมีโอกาสต่อเนื่องอย่างที่บอกเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับหรือมีโอกาสกับเรื่องของมรดกอะไรต่างๆที่จะได้รับเข้ามาโดยเฉพาะถ้ายิ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ทางอสังหาก็ยังมีความชัดเจนกับมรดกในลักษณะนั้นด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายกันไปนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณโดยตรงแหละแต่ถือว่าดาวโชคลาภก็ไม่ได้อยู่ในจุดอะไรที่มันไม่ดีนะครับยังมีคุณสมบัติดีอยู่นะครับก็ยังชัดเจนเรื่องโชคลาภที่จะได้มันก็ยังมีแนวโน้มที่มันค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเรื่องการศึกษาเรื่องของญาติพี่น้องนำพามาเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่ทางที่อยู่อาศัยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรที่เกี่ยวกับด้านนั้นได้ค่อนข้างชัดอยู่ส่วนถ้าเป็นนักเสี่ยงโชคครับก็แน่นอนเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าพันธุก็อาจจะเป็นยาวๆทั้งปีนะครับที่คุณอาจจะต้องติดไว้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเลขบ้านเลขรถเนี่ยนะครับก็ถ้าจะเสี่ยงก็ต้องติดเลขนี้ไว้ตลอดเหมือนกันนะครับหรือบางทีได้อะไรจากพ่อแม่มาอะไรแบบนี้ก็หาความสัมพันธ์ตัวเลขอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่มีโอกาสกับการจะมีโชคส่วนในช่วงเดือนนี้เนี่ยในช่วงหนึ่งนะครับถึงสิบสี่เนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันมีโอกาสกับการมีโชคลาภได้เด่นขึ้นมาอีกกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเลขบ้านเลขรถของคุณเพราะว่าการที่มันมีดาวที่มันมาสัมพันธ์มันก็จะกระตุ้นเพิ่มกำลังในมุมที่ดีกับการมีโชคลาภของคุณได้นะครับแล้วก็ยิ่งในช่วงนั้นถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่เหมือนมีลางสังหรณ์มีอะไรมากระตุ้นก็ยิ่งค่อนข้างเพิ่มน้ำหนักชัดเจนไปได้เลยเพราะจังหวะนั้นดาวเกตก็ยังทับตัวคุณอยู่ด้วยเช่นกันนะครับขอให้เป็นเดือนที่มีโชคเด่นๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ